สวัสดีครับ กลับมาพบกับประชาอีกครั้งหนึ่งนะฮะในรายการ Cine Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปครับผม และในวันนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมครับมันคือวันอะไร เป็นวันครบรอบรายการ Cine Pop ของเรา 1 ปีนั่นเองครับผมแน่นอนนะฮะว่าเรามีสิ่งดีๆมามอบให้ท่านผู้ชมกันอย่างแน่นอนติดตามชมกันให้ดีๆนะครับและเช่นเคยครับคุณผู้ชมสามารถรับชม Cine Pop ได้ 4 ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น True Movie Hits True Film Asia True Thai Film และ True 10 ครับ สำหรับหนังเด่นประจำสัปดาห์ครบรอบ 1 ปีที่ Cine Pop และคชาจะชวนทุกคนไปดูนะครับอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้นะ ท่านผู้ชมหลายๆคนนี่ถึงขั้นกาปฏิทินรอตั้งแต่ปลายปีเลยนะครับว่าถ้าหนังเรื่องนี้เข้ามาเมื่อไหร่ฉันเนี่ยแหละจะต้องไปดูให้ได้ครับและหนังที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้มีชื่อเรื่องว่า Jack the Giant Slayer ครับหรือในชื่อภาษาไทยว่าแจ็คผู้สยบยักษ์ครับ Jack the Giant Slayer ครับหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เรื่องนี้นำแสดงโดยหนุ่มหล่อนิโคลัสโฮลกำกับโดยไบรอันซิงเกอร์ครับจาก X-Men และ Valkyrie ครับคชาขอบอกเลยนะว่านี่เขายกเครื่องใหม่แสดงให้เห็นถึงความอลังการและความมันที่คุณผู้ชมจะต้องได้รับกันอย่างแน่นอนในประสบการณ์รูปแบบ 3D ทะลุจอรวมไปถึงจอยักษ์แบบทะลุจอใน IMAX 3D ด้วยเช่นกันครับ
It's Jack!
เอาละครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปชมพรีวิวหนังเรื่องนี้กันนะครับผมว่าเรามาดู 10 อันดับหนังทำเงินของประเทศไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนดีกว่าครับว่ามีหนังเรื่องไหนอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่กันบ้าง และ Beautiful Creature กับ Flight นะครับจะเข้าไปอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ครับสามารถติดตามได้เลยนะฮะในช่วงนี้ครับผม Thailand Box Office ครับเอื้อเฟื้อข้อมูลโดย Entertain นิตยสารบันเทิงต่างประเทศที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยไปเขาดาวพร้อมๆกันเลยฮะ
มาติดตามรายงานผล Thailand Box Office ประจำสุดสัปดาห์ที่ 21-24 กุมภาพันธ์ 2556 กันนะครับ อันดับ 10 ตกลงมาจาก 5 ทองสุก 13 Long Weekend หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 0.40 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 32.50 ล้านบาทครับ อันดับ 9 ตกลงมาจาก 6 เลมิสลาฟส์เจ้าของ 2 รางวัลออสการ์ทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 0.50 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 18 ล้านบาทครับ อันดับ 8 ได้แก่หนังดราม่าเรื่อง Silver Linings Playbook ลุกขึ้นใหม่หัวใจมีเธอ หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกโดยทำรายได้เปิดตัวไป 1.10 ล้านบาท และรายรับรวมรอบพิเศษของหนังอยู่ที่ 1.40 ล้านบาทครับ
เธอเปลี่ยนไปมากนะจันเปลี่ยนไปจนน่าใจ
อันดับ 7 ตกลงมาจาก 3 จันดาราปัจฉิมบท จันดารา The Finale หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 1.30 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 33 ล้านบาทครับ
หลังให้ผมหน่อย
อันดับ 6 ตกลงมาจาก 4 Choice คู่ซี้ดีแต่ฝัน หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 1.40 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 6.80 ล้านบาทครับ อันดับ 5 ได้แก่หนังดราม่าของเดนเซลวอชิงตันเรื่อง Flight ฝ่าวิกฤต เที่ยวบินระทึก หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกโดยทำรายได้เปิดตัวไป 2.20 ล้านบาทครับ
I drank the night before the flight.
อันดับ 4 ได้แก่หนังแอคชั่นอาชญากรรมเรื่อง Snitch โคตรคนขวางนรก หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกโดยทำรายได้เปิดตัวไป 3 ล้านบาทครับ
You follow the drugs, you get players. You follow the money.
He started something here. Whatever it is.
อันดับ 3 ตกลงมาจาก 2 Warm Bodies ซอมบี้ที่รัก หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 8.50 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 38 ล้านบาทครับ
And loving this boy puts you in
อันดับ 2 ได้แก่หนังโรแมนติกดราม่าแฟนตาซีเรื่อง Beautiful Creatures แม่มดแคสเตอร์ หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกโดยทำรายได้เปิดตัวไป 10.50 ล้านบาทครับ
It has begun.
และอันดับหนึ่งหนังทำเงินสูงสุดของไทยประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ A Good Day to Die Hard วันดีมหาวินาศคนอึดตายยาก หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 12 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 52 ล้านบาทครับ
ท่านผู้ชมครับ และนี่คือ 10 อันดับหนังทำเงินของประเทศไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมขอแสดงความยินดีกับแชมป์ประจำสัปดาห์ด้วยแล้วกันนะฮะ และสัปดาห์หน้าครับแน่นอนว่าเราก็มีหนังมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ไปชมกันอีกเช่นเคยครับ และโปรแกรมทองก็คือเรื่องนี้เลยครับ Oz the Great and Powerful ครับผมปฐมบทของการผจญภัยของหนุ่มนักมายากลนะฮะที่ผจญภัยในดินแดนมหัศจรรย์ก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นพ่อมดแห่งออสสุดยิ่งใหญ่ครับผม หนังเรื่องนี้จะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน และจะมีหนังทางเลือกอื่นไหมคำตอบรอเฉลยอยู่แล้วครับ ในช่วงนี้ครับผมตีตั๋วดูหนัง Cinema Ticket ครับ
Towns were destroyed.
สุดสัปดาห์นี้มีหนังใหม่น่าสนใจให้เราได้เลือกชมกันถึง 7 เรื่องทีเดียวนะคะ เรามาเริ่มกันที่หนังเรื่องนี้ก่อนค่ะ Oz the Great and Powerful Oz มหัศจรรย์พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ ปฐมบทการผจญภัยของนักมายากลหนุ่ม ในดินแดนมหัศจรรย์ก่อนที่เขาจะกลายเป็นพ่อมดแห่งออสผู้ยิ่งใหญ่ ออสการ์ดิกส์นักมายากลหนุ่มประจำคณะละครสัตว์ที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียง ถูกพัดพาจากเคนซัสไปสู่ดินแดนมหัศจรรย์แห่งออส ที่ที่ทำให้เขามีพร้อมทั้งชื่อเสียงและความมั่งคั่ง จนกระทั่งเขาได้พบกับแม่มดทั้งสามความวุ่นวายครั้งยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นในดินแดนแห่งออส เขาต้องหาให้ได้ว่าใครดีใครร้ายก่อนที่จะสายเกินไป โดยใช้ศาสตร์แห่งมายากล ภาพลวงตา และสิ่งประดิษฐ์ รวมถึงเวทมนต์เล็กๆ น้อยๆด้วยค่ะ Oz the Great and Powerful กำกับการแสดงโดยแซมไรมี่ หนังนำแสดงโดยเจมส์ฟรังโก มิลาคูนิส เรเชลไวส์ และมิเชลวิลเลียมส์ค่ะ The Grandmaster ยอดปรมาจารย์ยิปมัน เป็นหนังดราม่าที่เล่าเรื่องราวของปรมาจารย์ยิปมัน เจ้าของเพลงหมัดหยงชุนที่เลื่องลือไปทั่วยุทธภพ ยิปมันเป็นปรมาจารย์เพลงหมัดหยงชุนคนแรกที่เปิดสอนให้กับสาธารณะ จนหยงชุนที่โด่งดังกระฉ่อนระดับโลกได้จนถึงทุกวันนี้ ลูกศิษย์ของยิปมันมีหลายคนที่เปิดสำนักของตนเอง รวมถึงบรูซลีด้วยค่ะ The Grandmaster กำกับการแสดงโดยหว่องกาไว หนังนำแสดงโดยเหลียงเฉาเว่ยจางซี่ยี่
人活一世，
และจางเจิ้นค่ะ
有的成了面子，有的成了里，都是时势使然。
Ça me donnait le sentiment que vous vous aimiez et qu'on resterait toujours ensemble.
อามัว รัก เป็นหนังดราม่าที่เล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ในชีวิตคู่สมรสของครูสอนดนตรีวัย 80 ในระหว่างรับประทานอาหารเช้า ภรรยาได้เกิดอาการไม่ตอบสนอง และไม่รู้สึกตัวต่อคำพูดใดๆ และเมื่อสติกลับคืนมา เธอกลับจดจำเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย จึงต้องเข้ารับการรักษาจนทำให้กลายเป็นอัมพาต เธอขอให้สามีสัญญาว่าจะไม่พาเธอไปเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล อีก
Tu ne vas quand même pas malmener ton image sur tes vieux jours.
และแล้วบ ททดสอบ ต่างๆของความรักจึงได้เริ่มต้นขึ้นค่ะ
Très bien. Mais c'est quoi mon image?
อามัว กำกับการ
Tu es un monstre parfois.
แสดงโดยไมเคิลฮานาเก้ หนังนำแสดงโดยเอ็มมานูเอลริวาและชองลิวอิสทรินทิกเนนค่ะ Wish Us Luck ขอให้เราโชคดี เป็นหนังดราม่าสารคดีที่เป็นผลงานของวันแววและแวววันหงวิวัฒน์พี่น้องฝาแฝด หนังเป็น thesis สำหรับการเรียนสาขา Artist Film Video Photography ของมหาวิทยาลัย University for Creative Arts และยังเป็นหนังขนาดยาวเรื่องแรกของทั้งคู่ หนังว่าด้วยการนั่งรถไฟจากอังกฤษมายังประเทศไทย เธอทั้งสองต้องผ่านดินแดนของหลายประเทศ ทั้งเยอรมัน รัสเซีย มองโกเลีย และจีน แถมระหว่างการเดินทางยังมีเรื่องราวสนุกสนานตื่นเต้นหวาดเสียวมากมายค่ะ Wish Us Luck กำกับการแสดงและนำแสดงโดยวันแววและแวววันหงวิวัฒน์ค่ะ
Down. We're gonna throw him off. What? No. I've done this 1,000 times.
21 and Over 21 ทั้งทีปาร์ตี้โรเวอร์ เป็นหนัง comedy เล่าเรื่องราวของเจฟชาง นักศึกษาเกียรตินิยม ที่ดำเนินชีวิตตามที่พ่อแม่วางแผน แต่เมื่อเคซี่และมิลเลอร์สองเพื่อนสุดแสบ ตัดสินใจเซอร์ไพรส์เจฟ เนื่องในโอกาสอายุครบ 21 ด้วยการพาไปฉลอง แม้ว่าในวันรุ่งขึ้นเขาต้องไปสอบสัมภาษณ์กับโรงเรียนแพทย์ชั้นนำ แต่แล้วค่ำคืนแห่งการสังสรรค์เล็กน้อย ก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นความบ้า ฮาเพี้ยน และสนุกสุดเหวี่ยง ที่เขาและทุกคน รวมไปถึงคนที่ได้ดูจะไม่มีวันลืมแน่นอนค่ะ
What are you doing, sir?
I think he's getting down.
Yeah, no, I see that.
21 and Over กำกับการแสดงโดยจอห์นลูคัส และสกอตต์มัวร์ หนังนำแสดงโดยจัสตินชอน สกายล่าออสติน และไมล์เทเลอร์ค่ะ
Did we just kill Jeff Chang again?
All you have to do
Cirque du Soleil Worlds Away 3D จากคณะละครสัตว์สุดยิ่งใหญ่ สู่จอ 3 มิติสุดอลังการ ด้วยผลงานของผู้สร้างเจมส์คาเมรอนและผู้กำกับภาพยนตร์แอนดรูว์อดัมสัน ขอเชิญคุณและครอบครัวร่วมผจญภัยไปในโลก 3 มิติ Cirque du Soleil Worlds Away เป็นเรื่องราวของสาวน้อยที่หลุดเข้าไปยังโลกของคณะละครสัตว์เซิร์กเดอโซเลยที่ที่เธอรู้สึกอัศจรรย์ใจราวกับฝันไป ผู้ชมจะได้ดื่มด่ำกับประสบการณ์จากเทคโนโลยี 3 มิติ ที่จะช่วยให้สามารถสัมผัสทุกท่วงท่าอิริยาบถของแต่ละตัวละครค่ะ Cirque du Soleil Worlds Away 3D กำกับการแสดงโดยแอนดรูว์อดัมสัน หนังนำแสดงโดยเอริกาลิน อีกอร์ซาลิโพฟ และเจสันโบเรนค่ะ
บอกไผบ่ให้
และปิดท้ายกันด้วยหนังไทยเรื่องปัญญาเรนู 3 ตอน รูปูรูปีค่ะ ผลงานโกอินเตอร์สู่แดนภารตะ เรื่องราวของความม่วนซื่น ในการเดินทางของน้ำขิงและเพื่อนๆ จากแดนอีสานสู่เมืองพุทธคยา เพื่อสืบทอดศิลปะประจำชาติที่น่าประทับใจ ไปจนถึงความชุลมุนสุดหรรษา เมื่อต่างเกิดพลัดหลงกันโดยไม่คาดคิด การเดินทางในเมืองที่แตกต่างทั้งภาษาและวัฒนธรรม กลุ่มเด็กๆ ได้เห็นวิถีชีวิตและประเพณีวัฒนธรรมของอินเดียมากมาย ความรักความสามัคคี รวมถึงมิตรภาพในวัยเด็กที่ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ความประทับใจของคุณกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ปัญญาเรนู 3 ตอน รูปูรูปี กำกับการแสดงโดยบินบรรลือฤทธิ์ หนังนำแสดงโดยเด็กหญิงสุธิดาหงสา และเด็กชายพงศิษฐ์นาเวียงค่ะ
และนี่ครับคือหนังที่จะฉายให้ชมในสัปดาห์หน้าครับผม เช่นเคยนะครับ ชอบเรื่องไหนอยากดูเรื่องไหนง่ายๆครับ เสียสตังค์ไปดูได้ในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านครับ และที่สำคัญครับผมย้ำทุกสัปดาห์ครับผมอย่าลืมเช็คโปรแกรมหนังกันให้ดีๆก่อนออกจากบ้านนะครับ จะได้ไม่ออกไปเสียเที่ยวยังไงล่ะครับ เอาละครับ จากหนังที่จะฉายในสัปดาห์หน้าครับ ได้เวลามาอยู่กับหนังของสัปดาห์นี้กันแล้วครับผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากนะฮะไปชมตัวอย่างหนังเรื่อง Jack the Giant Slayer หรือแจ็คผู้สยบยักษ์พร้อมๆกันเลยฮะ
Fee, fi, fo, fum. Ask not whence the thunder comes. For between heaven and earth is a perilous place, home to a fearsome giant race, who hunger to conquer the mortals below, waiting for the seeds of revenge to grow.
I saw your light and I'm lost.
What are you doing out in this nasty weather, Your Highness?
These your books?
My father used to read that to me. I like a good adventure.
I'm looking for an adventure of my own.
What? Am I dead?
Not just yet.
The legends are true. Elmont, assemble a team of your best men.
Yes, sire.
Bring back my daughter.
Your Majesty, I want to volunteer. What do you suppose is up there?
I never suppose, I simply prepare for everything.
At last, mankind have returned.
They're uglier than I remember.
Our mission is to find and return the princess. Tomorrow, you shall return below with me as your new king.
Are you mad?
I'm talking to giants at the moment.
Jack, you're here.
I had this, Jack. I had this.
Are you ready, my brothers?
Let's cut a few of them down to size, shall we?
Another way out of here.
Make everything sound so simple.
Simple farm boy.
Not at all.
Who are you?
It's Jack! Ready?
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม น่าดูไหมครับ หนังเรื่องนี้จะบอกว่าไม่น่าดูก็ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเขายกเครื่องใหม่หมด เรียกได้ว่าลบภาพนิทานสุดคลาสสิกอย่างแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ออกไปหมดเลยครับ แล้วก็ยังเพิ่มความยิ่งใหญ่ความตระการตาความอลังการแบบ Lord of the Ring เข้าไปด้วยครับผม Jack the Giant Slayer ครับ เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มชาวบ้านธรรมดาธรรมดาชื่อแจ็คที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เก็บรักษาถั่ววิเศษที่ต่อทอดมาโดยมีกฎข้อห้ามไว้อย่างเดียวคือ อย่าให้ถั่วเปียกน้ำอย่างเด็ดขาด แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันครับผมที่ทำให้ถั่วโดนน้ำแถมยังดันโตขึ้นเป็นต้นถั่วยักษ์สูงขึ้นไปถึงท้องฟ้าโดยหอบเอาบ้านของเจ้าหญิงอิซาเบลล่าขึ้นไปสู่ดินแดนของยักษ์ทำให้เป็นหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของแจ็คครับที่จะต้องไปพาเธอกลับมานั่นเองทำให้เกิดสงครามยิ่งใหญ่ระหว่างคนและยักษ์ในดินแดนเล็กๆ แห่งนี้ครับ Jack the Giant Slayer ครับนำแสดงโดยนิโคลัสโฮลครับผมยวนแม็กเกรเกอร์สแตนลีย์ทุกชีและเอเลนอร์ทอมลินสันครับ
When you look at the stalk, what do you see?
I see a way up and a way down.
It's good to be back.
Ready?
Jack the Giant Slayer is a fairy tale about a young farm boy falls in love with a humble princess. She's spirited to Gargantua. He volunteers to rescue her.
What do you suppose is up there?
I never suppose, I simply prepare for everything.
It's a big production. Today we're on blue screen set, but mainly we've been shooting in forests and fields and cathedrals.
We did build some rather large sets, which we needed because we had a lot of action taking place.
I saw your light and I'm lost.
When there's so much of the film that's going to be added digitally at the end, every little help that you can get is really appreciated. There was air cannons and shaking rigs and rams built into the floor that I would run into and it'd lift me up as if a beanstalk had erupted through the floor.
It's been awesome. God, I love anything to do with it. Just a bit of mayhem on the set.
So what we see behind us is the base of the beanstalk, but it's not all there because digitally it'll be extended. It'll become a great big mass of tendrils going up.
You need to build part of the stalk so people can interact with it and be on it and then enhance it through visual effects.
It was scaffolding, plywood, then plaster. You look up at it, you think that's a long way up. I wouldn't want to climb up there.
Well, we have done a bit of climbing training because we do quite extensive beanstalk climbing. Our beanstalk's meant to be like 5 miles high or something, so we have to do it in sections.
The thing about the beanstalk is you're climbing the beanstalk in armour, and then you get up the top, and then they say we've got to have the rain, and they throw water at you, and then they turn the fans on, and you're hit by wind. So you're basically up there <laughs> trying to make sure you don't fall off this beanstalk.
Fear of heights.
Fear of falling.
Well, then don't fall.
It's good fun. We've got myself and Eddie Marsan and Ewan McGregor have just done a scene where they're firing crossbows and we're ziplining across huge gaps.
It was actually two pieces of stalk. One was over on one side of the stage, the other was over on the other side, and we actually had the actors on a zip line.
Go get it!
This is a set of the edge of Gantua. We've taken basically a hillside here in Bourne Wood, and we've built a large cliffside with the top of a giant gargoyle.
When you first enter it, it looks like this. But once the giants appear, the scale completely changes. What are trees to us are toothpicks to them.
The most important thing was to establish to the design team who was an ancient world. The giants had a primitive mentality, so we built big areas.
The kitchen set where you're running around picking up giant knives and running across a kitchen table. So those sets are lots of fun to film on.
Jack, you're here.
I had this, Jack.
In addition to our giants being big, Gantua is huge. It's beyond anything you could build on a stage. So what we do is use virtual technology to make not only the giants, but to build the environments as well.
We tried to make it that once you were up in Gantua, it was unclear. You were in a maze of connecting rope bridges and walkways and arches. It was just this big universe created out of a chasm in the sky.
Here comes the thunder.
We have a lot of giants in there. We have a lot of technically very challenging things to do to get it exactly how Brian wants. This is a shot, I think, that shows really what animation can do here. And Brian really liked the idea of him free falling. We ended up, I think, with a really fantastic shot that shows that he's quite the badass leader.
Technology is quite overwhelming at times, but that being said, we've finished putting the giants on and everything, it'll be very exciting to see.
Light it up!
All the sets that have been built are incredible. They're so <laughs> realistic and shoot just beautifully on film.
Because of the scope and nature of it, because of the giants, this film is one that should be seen in a 3D theater.
Let's cut a few of them down to size, shall we?
That worked out better than I expected.
และนี่ก็คือแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ในแบบฉบับระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับผม Jack the Giant Slayer เข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ชั้นนำครับ เอาละครับท่านผู้ชมได้เวลาแล้วฮะมาร่วมสนุกกับเกมคำถามกันดีกว่าครับผมตอนนี้คำถามก็อยู่ในมือผมแล้วผมจะอ่านคำถามให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมง่ายมากเลยนะครับคชาจะขอถามคุณว่าใครคือผู้กำกับของหนังเรื่องนี้ครับผมและผู้กำกับหนังเรื่องนี้ครับก่อนหน้านี้เขาเคยกำกับหนังเรื่องไหนมาก่อนอยากจะให้ยกตัวอย่างมาสัก2เรื่องครับผมฮะ ถ้าทราบคำตอบแล้วนะครับก็อย่าลืมส่งคำตอบเข้ามาตามที่อยู่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ครับผมพร้อมชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่ปัจจุบันเพื่อสิทธิ์ในการรับของรางวัลนะครับและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ตอบถูกนะครับก็รับไปเลยครับของที่ระลึกจากหนังเรื่อง Jack the Giant Slayer ครับซึ่งทางบริษัท Fox Warner จัดมาให้ร่วมสนุกกันถึง3รางวัลพร้อมบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex และ EGV อีกรางวัลละ2ที่นั่งครับ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ครับมาสรุปเกมคำถามกันบ้างดีกว่าครับสำหรับใครที่ร่วมสนุกกับเกมคำถามจากหนังเรื่อง Warm Bodies ครับที่ Kacha ได้ถามไปว่านิโคลัสโฮลครับผมพระเอกของหนังเรื่องนี้นะครับแจ้งเกิดจากการรับบทเด่นในหนังฮิตเรื่องอะไรครับเฉลยก็คือ About a Boy ครับผมโดยแสดงคู่กับฮิวแกรนต์นั่นเองครับผมและสำหรับใครที่ตอบถูกนะฮะก็จะได้รับนี่ไปเลยขออนุญาตหยิบของรางวัลให้ดูกันอีกรอบหนึ่งครับ ทันแทนเสื้อทีเชิ้ตจาก Warm Bodies ครับผมซึ่งทางบริษัทมงคลเมเจอร์ฮะจัดมาให้ร่วมสนุกกันถึง3รางวัลครับผมและ3ท่านนี้จะเป็นใครกันบ้าง ไปเช็ครายชื่อพร้อมๆกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ครับ True Vision ก็จัดหนังในรูปแบบ Home Entertainment มาฝากท่านผู้ชมอีกแล้ว วันนี้มีมาฝากกัน 2 เรื่องครับผมน่าดูทั้ง 2 เรื่องเลยครับ ไปที่เรื่องแรกกันเลยครับ Safe House ครับผมที่ได้ดาราออสการ์อย่างเดนเซลวอชิงตันและไรอันเรโนมาร่วมแสดงครับเป็นหนังแอคชั่นสุดระทึกที่มีแอฟริกาเป็นฉากหลังครับผมฉายชมในช่อง HBO ครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องฮะ The Woman in Black ครับผม นำแสดงโดยหนุ่ม Daniel Radcliffe ครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็รับบทเป็นพระเอกเต็มตัวครับต่อจากหนังเรื่อง Harry Potter ครับผมฉายชมทางช่อง Fox Movie Premium ฮะ หนังทั้งสองเรื่องนี้จะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนจะน่าดูขนาดไหนติดตามได้ในช่วงนี้ครับผม Hit to Home
Who's after us and why?
I think you need to consider how your safe house was attacked in the first place. That house was a secure location.
Safe House เดนเซลวอชิงตันนักแสดงเจ้าของ2รางวัลออสการ์และไลอันเรโนลส์ร่วมกันแสดงนำใน
Whoever crashed it, they were invited.
Safe House หนังแอคชั่น thriller สุดระทึก
Someone told them, someone you know.
เดนเซลรับ บทเป็นโทบินฟรอสต์คนทรยศที่เป็นตัวอันตรายที่สุดจาก CIA ผู้กลับคืนวงการอีกครั้งหลังจากหลบหนีไปนานกว่าครึ่งทศวรรษ เมื่อ Safe House ในแอฟริกาใต้ที่เขาถูกคุมตัวอยู่ถูกโจมตีโดยพวกทหารรับจ้างโดยมีแมตต์เวสตันเจ้าหน้าที่หน้าใหม่อ่อนหัดหนีมากับเขาด้วย ชายสองคนกลายมาเป็นคู่หูกันโดยไม่เต็มใจและแทบเอาตัวไม่รอด บัดนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวสตันที่จะคิดหาตัวคนที่เขาสามารถไว้ใจได้ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะโดนกำจัดให้พ้นไปจากหมากเกมส์นี้ ค่ะ
I want you to take me in.
The Woman in Black สร้างจากวรรณกรรมสยองขวัญคลาสสิกของซูซานฮิลเรื่องราวของความสูญเสียความเศร้าโศกและการล้างแค้นผลงานการแสดงเรื่องแรกของแดเนียล แรดคลิฟหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการรับบทเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ เขารับบทเป็นทนายหนุ่มที่เดินทางจากลอนดอนมายังหมู่บ้านเล็กๆเพื่อจัดการแบ่งทรัพย์สินให้กับเจ้าของคฤหาสน์ เขาต้องค้นพบความลับอันน่าสะพรึงกลัวและโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นในหมู่บ้านเมื่อพบว่ามีเด็กจำนวนมากเสียชีวิตอย่างปริศนา และความน่ากลัวก็คืบคลานเข้ามาเมื่อเขาถูกผู้หญิงปริศนาในชุดดำตามหลอกหลอน เขาต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อไขปริศนาและหยุดยั้งวงจรแห่งความสยองนี้ให้ได้ค่ะ
หมดเวลาแล้วครับเอาเป็นว่าขอย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าสามารถรับชม Cine Pop ได้ทางช่อง 41 42 48 และ True 10 ครับผมพลาดชมช่วงใดช่วงหนึ่งของรายการไปชมย้อนหลังกันได้นะฮะที่ trueinsight.truevisiontv.com ครับหรือจะเข้ามาแนะนำติชมรายการกันได้นะครับที่ cinepop@truecop.co.th ครับผมและอีกหนึ่งช่องทางนะครับไปกดไลค์กันเยอะๆครับที่ www.facebook.com/cinepoptruevision ครับท่านผู้ชมและที่สำคัญครับวันที่ 3 มีนาคมนี้นะครับอย่าลืมไปเช็ครายชื่อกันด้วยนะครับว่าคุณเป็นผู้โชคดีที่ได้รับ Major Cineplex Movie Gift Card กันหรือเปล่าจากคนที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมถ่ายรูปล้านลาคู่กับผลิตภัณฑ์ Systema ครับต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆแบบนี้และก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ Systema ครับที่หากิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้แฟนๆ Cine Pop ได้ร่วมสนุกกันครับ คุณผู้ชมครับรับชมรายการ Cine Pop มา 1 ปีแล้วนะครับนี่ก็ครบรอบแล้ววันเกิด Cine Pop 1 ปีแล้วฮะ ก็อย่างที่บอกไปว่าตอนต้นรายการว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้ท่านผู้ชมกันนะครับเซอร์ไพรส์ที่ว่าก็คือมีข่าวดีจากผู้ใหญ่มาบอกครับผมผู้ใหญ่ได้ให้คำบัญชาลงมาแล้วว่า ท่าน ให้รายการ Cine Pop ของเราครับทำต่อไปอีก1ปีครับผมและตัวผมเองนะก็คิดว่าจะต้องมีปีต่อไปปีต่อไปปีต่อไปแล้วก็ปีต่อๆไป ตราบจนที่ท่านผู้ชมนะครับยังอยากให้มีรายการดีๆแบบนี้อยู่ในผังของ True Vision ครับผมก็ยังจะได้ชมกันอีกแน่นอนครับผม ผมยังจำได้อยู่เลยนะว่าวันแรกที่มาทำรายการ Cine Pop นึกไปแล้วก็ ตลกตัวเองอยู่เหมือนกันครับผมตอนนั้นยังพูดไม่เก่งเท่านี้ยอมรับตามตรงเลยครับผมยังพูดไม่เก่งเท่านี้ยังพูดไม่คล่องเท่านี้ครับแต่ก็1ปีที่ผ่านมาก็ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้ผมได้มาฝึกฝนได้มา เขาเรียกว่าฝึกฝนทักษะในการพูดเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆฮะ ก็ต้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณแฟนๆรายการทุกๆคนครับในทุกๆช่วงที่แบบ คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอดทุกๆช่วงจดหมายด้วยทุกๆเกมที่เรามีออกไปแล้วก็ได้ feedback กลับมาท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกันครับผม ก็ปีนี้ก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจาก นี่ครับ ขนมเค้กก้อนนี้นะครับเป็นคำขอบคุณ แทนใจจากคชาแล้วก็ทีมงานถึงท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมสัญญานะครับว่าปีหน้าเค้กจะต้องใหญ่กว่านี้แน่นอนก็ อยากให้ท่านผู้ชมติดตามรายการ Cine Pop ไปเรื่อยๆแล้วก็คอยดูเค้กที่ก้อนใหญ่กว่านี้ในปีที่2นะครับและในปีต่อๆไปก็ต้องขอบอกเลยว่าจะทำรายการให้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับผมจะต้องมีผู้สนับสนุนเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายแน่นอนแล้วก็จะตั้งใจทำรายการดีๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมมันอีกแน่นอนครับผม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Cine Pop ขอขอบคุณ Cineplex Studio สำหรับสถานที่ถ่ายทำครับผมขอบคุณเสื้อผ้าเท่ๆจาก 21 Forever แต่งหน้าทำผมโดย Cover Mark New York และ KMA ครับและที่สำคัญขอบคุณแฟนๆรายการและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะที่อยู่ดู Cine Pop ตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับผมสำหรับวันนี้ฮะหมดเวลาแล้วครับ พบกับรายการ Cine Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปได้ใหม่สัปดาห์หน้าครับ ส่วนสัปดาห์นี้ครับ จากที่ผมดูเวลาแล้วก็น่าจะเป็นเวลาบ่าย 2ฮะได้เวลาแล้วครับที่ผมจะต้องออกไป ล่ายักษ์ครับผมเอาเป็นว่าพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ